Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง
Hi.
สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้จะมาบอกว่าวิตามินที่แม่กินบำรุงอยู่มีอะไรบ้างนะคะ บอกเลยอยู่ตรงนี้คือแน่นๆจุกๆ ไม่ใช่ของแม่คนเดียวมีของพร้อมด้วยนะคะ ซึ่งหลักๆเลยของแม่เนี่ยน่าจะเคยพูดไปแล้วว่าพลอยทานวิตามินเนี่ยตั้งแต่ตอนพลอยตั้งครรภ์จนพลอยคลอดแล้วให้นมน้องพลอยก็ยังให้อยู่นะคะ แล้วก็ยังต้องทานอยู่อย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าลูกเราเนี่ยกินนมเราเป็นประจำบางทีคือเราก็ถูกดึงสารอาหารแร่ธาตุต่างๆเอามากลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกเพราะฉะนั้นวิตามินควรจะต้องถึงด้วยนะคะรวมถึงการกินอาหารหลักห้าหมู่นี่คือสำคัญมากๆขาดไม่ได้อาหารหลักต้องกินให้ครบส่วนอาหารเสริมก็กินเพื่อเสริมจริงๆค่ะแต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่สามารถกินอาหารหลักได้อย่างครบถ้วนตามโภชนาการที่ถูกต้องและกินเผื่อเหลือให้เบบีได้เราก็ควรจะมีวิตามินเสริมเพื่อมาช่วยเพิ่มเติมนั่นเองนะคะวิตามินหลักๆเลยที่พลอยจะทานบ่อยๆนะก็คือเป็นตัว breastfeeding นะคะซึ่งตัวนี้มันเป็นเหมือนวิตามินรวมถ้าเกิดขาดวิตามินดีก็สามารถทานตัวนี้เสริมเพิ่มเข้าไปได้มันเป็นวิตามินดีโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของแคลเซียมบอกเลยว่าจำเป็นมากๆและต้องทานเพราะว่าแคลเซียมเนี่ยมันก็ดึงดูดไปกับกับตัวน้ำนมของเราด้วยแม่ก็จะสูญเสียแคลเซียมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนที่นมคัดนมตันตกรอบบ่อยแนะนำให้กินเลซิตินเลยเพราะมันจะไปช่วยสลายไขมันตัวในน้ำนมด้วยแล้วทำให้ตรงที่มันเป็นเต้าที่เป็นก้อนเนี่ยมันก็จะสลายให้เราไปด้วยเหมือนกันนะคะก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะค่ะและสำหรับตัวนี้เลยนะคะก็คือเป็นโปรไบโอติกที่มันเป็นสูตรสำหรับเฉพาะคนท้องแล้วก็คนให้นมลูกนะคะก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่ขับถ่ายไม่ได้เป็นปกติไม่ได้เป็นประจำนะคะแล้วก็บางคนแม่ๆหลายคนคนท้องหลายคนนะคะมีอาการท้องผูกถ่ายไม่ไม่ดีนะคะก็แนะนำว่ากินเพื่อปรับสมดุลลำไส้ตัวนี้ก็คือจะดีมากๆเอ่อวิตามินที่สำหรับเด็กนะคะอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นการสั่งมาลองให้พร้อมๆทานซึ่งเรามั่นใจอยู่แล้วล่ะว่าวิตามินที่เอ่อมาจากประเทศออสเตรเลียหรือมาจากประเทศอเมริกาอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดค้นวิตามินต่างๆที่มันค่อนข้างดีและปลอดภัยอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ลองหาสั่งมาลองทานดูได้นะคะเอาเป็นว่าที่ร้านนี้แม่บอกเลยเอาตามไปตามได้นะเขาชื่อร้าน Little Eyes นะคะวิตามินนะคะก็มี Little Eye dot kids ด้วยแปลว่ามีของเด็กๆด้วยนะคะถ้าแม่ๆคนไหนกำลังหาร้านวิตามินที่ไว้ใจได้ก็สามารถลองไปปรึกษาแล้วก็ลองไปสอบถามที่ร้านได้รวมถึงวิตามินของลูกๆด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บาย
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> บาย